โอ้ย เน็ต โอ้สตรีมหลุด
The ravenous legion of
เน็ตไม่ดี
That couldn't be a greater compliment.
โอ้ยเน็ต
สัญญาณเน็ตปกติ
จริงอ่ะ ทำคลิปแทนแล้วกัน โอ้ยเน็ต
ซูเปอร์ครีปส่งออกไปแล้ว
ไอเน็ต
Shut down.
เน็ตไม่ดี
Ally has been defeated.
เออวันนี้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เน็ตไม่ดีอ่ะทุกคนไม่รู้เน็ตมันเป็นอะไรอ่ะ
The power of the Four Horsemen shall not be underestimated.
Dark Slayer has been defeated.
ถอย
เน็ต ฉัน
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ยเน็ตคอย
The energy
เน็ต
engulfing.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก็เป็นซะอย่างเนี้ยเน็ต วันนี้มันเป็นอะไรวะเน็ตมันแปลกๆอ่ะ
Ravaging windstorm.
เน็ตเราแปลกๆว่ะทุกคน
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยเน็ต
Desolate.
โอ้ยฮะ โอเคตั้งไว้เลย ทุกคนเน็ตมันไม่ดีอ่ะ
Been destroyed.
เดี๋ยว เน็ตไม่ดี
This is a desolation by the ravenous
โอ้ยเนินเดินเออ โอ้ยอย่าเดินเข้าไปเน็ต ถึงเอง คุณทำให้เราดูแย่
I am destined.
โอ้ย อินเทอร์เน็ตระยำมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
ๆเน็ต ping ขนาด โอ้ย เน็ต ping เลยอ่ะ ปิดเกิน เหตุใดเน็ตเราต้องปิงด้วยวะ
The power of the Four Horsemen shall not be underestimated.
เจริญพรอยู่
An enemy has been defeated.
I'll get my revenge
เน็ต ปิง เนี่ย
soon.
เดินไม่ได้เลย
War League group of hypocrites.
เดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้เลยค่ะ เดินไม่ได้เลยจริงๆ อินเทอร์เน็ตเป็นอย่างกระบอก
Ravaging famine.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
The ravenous
Has destroyed a tower.
Couldn't be greater. The enemy of the core is
An enemy has defeated.
Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยกระตุกชิบเฮ้ยอ้ายเน็ตปิงอีเน็ตเน็ตปิงมากโอ้ยกูไม่อยากตาย
Shut down. Your team has destroyed a tower.
เนี่ยพอไม่สู้ก็ เนี่ย เออ บังคับไม่ได้ เออ เน็ตปิงอะโดนปลดเลยอะและนี่คือเหตุผลที่ไม่ค่อยอยากจะทำคลิป และไม่ค่อยอยากจะสตรีม เพราะว่าเน็ตมัน
The power
เน็ตจะดีก็ดี มันก็เป็นอย่างเงี้ย
shall not be underestimated.
อ่ารีบๆจบได้ไหมลองรีบ
The desolate Ravenous Legion. I destined to become the leader of the Horsemen.
ถ้ามันไม่ปิงมันจะตายไหมเนี่ยเอาจริง เน็ตมาก
My My revenge.
กูไม่ไหวดิ โอ้โห เน็ต บังคับ ทุกคนไม่ใช่บังคับยากหรอก ตืดเน็ตมันบีบแต่แล้วอะโทรศัพท์ฉันมันไม่ดี เนี่ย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 ฝากถึง เอ ไอ เอส เน็ตคุณนี่ปรับปรุงได้แล้วเนาะ เรียกว่าเน็ต ไหวไหมเนี่ยไหวมาก
Embrace the desolate!
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Bloodbath!
Legion is a group of hypocrites, especially L'Oreal. Wings of Dismal Shadow!
An enemy has been defeated.
Infinite Slayer has appeared.
Double kill!
โอ้เน็ต
Windstorm!
An ally has been defeated. Enemy double kill!
Ravaging Wind Sweep!
Shut down!
จบ จบเกม เน็ตเป็นจังซี่เนาะ
หนีไปเนี่ย
เน็ตเราไม่ไหวอะทุกคน สตรีมมันหลุด เพราะเน็ตฉันไม่ดี
ไปเอาแว่นตาให้แม่ก่อน
ไปไหน
เนี่ยอยู่ตรงโต๊ะนั่นน่ะ
เน็ตเรามาเรื่องกำแพงแล้ว
ตรงโต๊ะน่ะ
สตรีมก็เน็ตไม่ดี
ตรงโต๊ะนั่นน่ะ
อัดคลิปก็เน็ตไม่ดี ที่ตื้อปั่นเพราะว่าโทรศัพท์มันไม่ค่อยดี จะได้ขึ้น commander ไหมเนี่ย ไม่ stream นะ เดี๋ยวไปดันหลังเอา
น้ำหรือยังอาบแล้วเนี่ย อาบแล้ว อาบแล้วเหรออาบได้อีก เนี่ยเหนียวไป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 อาบอีก มา
เน็ตไม่ดีอ่ะ
ได้ยินพระ ไปได้ยินพระเลย
โอเคไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย